สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะครับคราวนี้เรามาเข้าสู่หนังสือคณิตศาสตร์นะครับวิชาพื้นฐานนะครับ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะครับของม สอง นั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าเล่มนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกเลยที่เราจะเรียนนะครับนั่นก็คือเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละนะครับอัตราส่วนและร้อยละต่อไปจะเป็นเรื่องของการวัดครับ แล้วก็เข้าไปสู่เรื่องของที่เป็นเลขาคณิตนิดนึงนะครับคือเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลมนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการแปลงทางเลขาคณิตนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของความเท่ากันทุกประการนะครับสามเรื่องหลังนี้จะค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวจะ ดูกันแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเริ่มต้นเลยนะฮะเรื่องของบทที่หนึ่งนะครับเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละนั่นเอง เราคงคุ้นชินกับคำว่าอัตราส่วนมาบ้างบ้างแล้วถูกไหมครับเรื่องของอัตราส่วนนะครับคราวนี้อัตราส่วนคืออะไรนะครับอัตราส่วนคือความสัมพันธ์ที่แสดงถึงการเปรียบเทียบปริมาณนะครับ สองปริมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้เราจะเรียกว่าอัตราส่วนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยอะไรก็ได้นะครับหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกันก็ได้เราจะเรียกว่าอัตราส่วนได้หมดเลยนะครับแต่ขอให้เป็นการเปรียบเทียบปริมาณเพราะฉะนั้นเน้นเลยครับคำว่าการเปรียบเทียบนั่นเองโอเคนะครับทีนี้ยกตัวอย่างเช่นตัวข้างล่างครับอัตราส่วนของปริมาณ A ต่อ B นะครับสามารถเขียนด้วย A แล้วก็จุดๆแบบนี้นะฮะนั่นก็คือโคลอนนั่นเองนะครับต่อ B แบบนี้หรือจะเป็น A ส่วน B ก็ได้อย่างนี้นะครับเป็นเครื่องหมายหารนะฮะเครื่องหมายหารอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียก A ว่าจำนวนแรกครับนี่คือจำนวนแรกแล้วก็ หรือเรียกว่าจำนวนที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ B เราจะเรียกว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่สองนั่นเองนะครับแล้วก็จะเขียนเป็น A ส่วน B หรือ A ต่อ B อย่างนี้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างครับถ้าเกิดเราเอามาดูในในเรื่องของในชีวิตประจำวันของเราบ้างยกตัวอย่างเช่นอัตราครูหนึ่งคนต่อนักเรียนยี่สิบคนหมายความว่าครูหนึ่งคนต่อนักเรียนอีกยี่สิบคนใช่ไหมฮะอย่างนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันหน่วยเดียวกันถูกไหมครับมันเป็นคนเหมือนกันแบบนี้นะครับก็สามารถเขียนได้เป็นหนึ่งต่อยี่สิบนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าคนละหน่วยยกตัวอย่างเช่นข้อสองครับไข่ไก่สิบฟองราคาสามสิบสองบาทเพราะฉะนั้นก็จะเขียนเป็นสิบฟองต่อสามสิบสองบาท แบบนี้นะครับถ้าเกิดคนละหน่วยเนี่ยนิยมกันนะฮะนิยมว่าให้เราเขียนในเรื่องของหน่วยเข้าไปด้วยถ้าคนละหน่วยกันนะครับเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะเอาละครับไปต่อ นี้เราไปต่อในเรื่องของอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือมาตราส่วนครับมาตราส่วนคืออะไรเขาบอกอย่างนี้ครับมาตราส่วนเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้อัตราส่วนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบระยะทางในแผนที่กับในแผนผังนะฮะกับระยะทางจริงยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ หนึ่งต่อห้าแสนอย่างหนึ่งต่อห้าแสนความหมายคืออะไรยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับหนึ่งต่อห้าแสนอาจจะหมายความว่าในแผนที่เนี่ยถ้าเกิดนับหนึ่งเซนมันจะหมายถึงห้าแสนเซนติเมตรนั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะฮะหนึ่งต่อห้าแสนความหมายก็คือ หนึ่งเซนในแผนที่จะเท่ากับระยะทางจริงคือห้าแสนเซนติเมตรนั่นเองนะครับคราวนี้ยกตัวอย่างตรงนี้ครับมาตราส่วนที่ใช้เขียนแผนผังห้องหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งเซนต่อสองเมตรหมายความว่าถ้าเกิดเรามีแผนที่หรือแผนผังของห้องเรียนห้องหนึ่งนะครับทุกๆหนึ่งเซนที่เราเอาไม้บรรทัดไปวัดจะหมายถึงสองเมตรในของของจริงยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีแผนที่หรือแผนผังของห้องห้องหนึ่งตรงนี้เป็นประตูตรงนี้เป็นตู้ตรงนี้เป็นโต๊ะตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับถ้าเกิดเราวัดตรงนี้ได้ประมาณหนึ่งเซนแสดงว่าประตูตรงนี้มีความกว้างประมาณสองเมตรใช่ไหมฮะแล้วถ้าถ้ารวมตรงนี้เป็นสองเซนก็แสดงว่ารวมแล้วจะได้ประมาณสี่เมตรนั่นเองโอเคไหมครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ อันนี้คือยกตัวอย่างการเขียนอัตราส่วนนะครับเช่นครูสองคนนักเรียนห้าสิบห้าคนก็เป็นสองต่อห้าสิบห้านั่นเอง อีกอันนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรถยนต์แล่นด้วยระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรในเวลาสามชั่วโมงนั่นก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงก็ต่อแบบนี้แหละครับต่อสามชั่วโมงนั่นเองนะครับ เค เอ็ม แล้วก็ เอช อาร์ เค เอ็ม คือกิโลเมตร เอช อาร์ คือ hour นะฮะชั่วโมงนั่นเองนะครับไปต่อครับอ๋ออันนี้ฮะระยะทางในแผนที่หนึ่งเซนติเมตรแทนระยะทางจริงคือห้าสิบกิโลเมตรนั่นเองความหมายคือหนึ่งต่อห้าสิบนั่นเองถูกไหมครับแต่ว่าการเขียนแบบนี้จะผิดแน่นอนก็คือหนึ่งเซนติเมตรต่อห้าสิบกิโลเมตรนั่นเองโอเคไหมครับไปต่อเรื่อยๆนะครับข้ามไปที่หน้าที่หกครับคราวนี้จะเป็นเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ อัตราส่วนที่เท่ากันแน่นอนว่ามันต้องพูดถึงอัตราส่วนอะไรไม่รู้สองอัตราส่วนที่มันเท่ากันอยู่มันต้องมีสองอัตราส่วนมาเป็นการเปรียบเทียบกันถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ สี่ต่อห้าหรือแปดต่อสิบ หรือสิบสองต่อสิบห้าหรือสิบหกต่อยี่สิบหรือยี่สิบต่อยี่สิบห้าแบบนี้เราจะเรียกว่าอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับทำไมถึงเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันล่ะเพราะอะไรเพราะอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราตั้งต้นที่ อย่างนี้นะครับก็คือสี่ส่วนห้านั่นเองตั้งต้นที่สี่ส่วนห้าครับจะมีค่าเท่ากับแปดส่วนสิบทำไมถึงเท่ากับแปดส่วนสิบครับเพราะเพราะว่าแม่สองหารได้ถูกไหมครับเอาสูตรคูณแม่สองมาหารได้สอง สี่ได้แปดถูกไหมครับแล้วก็สอง ห้าได้สิบเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นสี่ส่วนห้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมนั่นเองพูดง่ายๆคือการทำให้เป็นอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำซึ่งเราเรียนมาแล้วในตอนประถมถูกไหมครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะไปต่อกันเลยนะครับในเรื่องของเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้ มันเท่ากันนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเลขจำนวนมากๆแบบนี้นะครับเราจะมานั่งตัดทอนหรือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยคงยากมีอีกวิธีหนึ่งนั่นเองนะครับหนึ่งมันมีหลายวิธีด้วยกันนะฮะดูอย่างนี้ฮะหนึ่งครับคูณแต่ละจำนวนด้วยจำนวนที่เท่ากันอย่างที่ทำไปเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้นี้จะเป็นการหารนะฮะจะเป็นการหารคือทำให้เป็นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหาอะไรมาหารนั่นเองอีกกรณีหนึ่งคือคูณครับคูณให้มันเท่ากันยกตัวอย่างเช่นข้อเมื่อกี้นี้สี่ส่วนห้าแบบนี้นะครับกับอีกอันนึงคือแปดส่วนสิบถามว่ามันเท่ากันหรือเปล่าคำตอบคือเท่ากันเพราะเราเอาสองไปหารแปดกับสองไปหารสิบก็ได้เป็นสี่ส่วนห้าเช่นเดียวกันในขณะเดียวกันถ้าเราเอาสี่ไปคูณสองหรือห้าไปคูณสองกลับอันนี้หารแต่อันนี้เอาไปคูณเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นแปดส่วนสิบได้เช่นเดียวกันโอเคไหมครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของ การทำให้เท่ากันนอกเหนือจากที่ <coughs> จะมีในเรื่องของหลักการคูณและหลักการหารแล้วนะครับเรายังมีการเช็คอีกนะครับแต่ว่าการเช็คเนี่ยเราจะไปดูในตอนท้ายๆว่าการอัตราอัตราส่วนที่เท่ากันมันมีวิธีการเช็คได้อย่างไรอีกบ้างนะครับโอเค คราวนี้เรามาดูหน้าต่อไปนั่นก็คือหน้าที่เก้าครับ การตรวจสอบการเท่ากันโดยใช้อัตโดยใช้วิธีการคูณไขว้อย่างที่บอกไปครับเราเจอในเรื่องตอนหลังๆก็คือตอนนี้นั่นเองนะครับเขาบอกว่าการตรวจสอบการเท่ากันของอัตราส่วนโดยใช้วิธีการคูณไขว้การคูณไขว้ทำยังไงสมมุติว่ามีอย่างนี้ครับ ยี่สิบกับสิบสอง ยี่สิบส่วนสิบสองนะครับกับสี่สิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดถามว่าเท่ากันหรือไม่เริ่มต้นนะครับสังเกตได้ว่าแบบนี้ครับ ยี่สิบส่วนสิบสองกับสี่สิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดแบบนี้นะครับให้เราทำการคูณไขว้โดยการย้ายขึ้นไปคูณครับ ตรงนี้ก็ย้ายขึ้นไปคูณตัวนี้นะครับงั้นด้านฝั่งซ้ายนะครับก็จะกลายเป็นเลขยี่สิบ คูณยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับยี่สิบคูณยี่สิบเจ็ดแบบนี้อ่ะเราลองดูหน้านี้อย่างนี้นะครับ นะฮะเราดูแบบนี้นะครับก็คือทำการไขว้ไป อ่ะทำการไขว้ไปนะครับหลังจากพอเราไขว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้จะได้เป็นยี่สิบคูณยี่สิบเจ็ดอีกกรณีหนึ่งคือตรงนี้จะได้เป็นสี่สิบห้าคูณสิบสองทำให้เราสรุปได้ว่าสองตัวนี้คูณกันแล้วเนี่ยมันดันเท่ากันพอดีงั้นถ้าเกิดสองตัวนี้มันเท่ากันปุ๊บแสดงว่าอัตราส่วนสองอัตราส่วนเนี่ยเท่ากันอย่างแน่นอนนะครับลองดูครับลองดูอีกครั้งในตัวอย่างที่ห้านะครับ ในตัวอย่างที่ห้านะครับเป็นสองส่วนหกกับสิบห้าส่วนสี่สิบห้านะครับปรากฏว่าพอคูณไขว้แล้วเอาสองกับสี่สิบห้ามาคูณกันเป็นเก้าสิบ หกกับสิบห้าคูณกันเป็นเก้าสิบปรากฏว่าได้เท่ากันเราจึงตอบว่าสองส่วนหกกับสิบห้าส่วนสี่สิบห้านั้นเท่ากันนั่นเองในขณะเดียวกันข้อต่อไปครับสามส่วนเจ็ดกับหกส่วนสิบ เมื่อคูณไขว้แล้วสามคูณสิบได้สามสิบครับแต่เจ็ดคูณหกได้สี่สิบสองนั่นเองเพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันจึงตอบได้ว่าสามส่วนเจ็ดไม่เท่ากับหกส่วนสิบนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับหน้าสิบสองหน้าสิบสามก็จะเป็นแบบฝึกหัดทั้งหลายนะครับก็ลองทำดูนะครับ ไปที่ต่อไปเลยครับในหน้าที่สิบห้านะครับจะพูดถึงเรื่องของอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนั่นเองนะครับอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนพูดง่ายๆคือมากกว่าสองจำนวนนั่นเองครับ มันมีมากกว่าสองจำนวนนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ฮะมันมีในหน้าที่สิบหกนะครับจะมีคำอธิบายไว้อย่างหนึ่งครับ ก็บอกว่าเมื่อมีอัตราส่วนสองอัตราส่วนใดๆที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณของสิ่งสามสิ่งเป็นคู่คู่เราสามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนนั้นทั้งสามจำนวนนั้นนะครับจากสองอัตราส่วนเหล่านั้นด้วยการที่ทำปริมาณของสิ่งที่เป็นตัวร่วมเน้นนะครับว่าเป็นตัวร่วมของสองอัตราส่วนให้เป็นปริมาณที่เท่ากันโดยใช้หลักการหาอัตราส่วนที่เท่ากันโอ้โหยาวมากเลยแล้วพอยาวอย่างนี้ปุ๊บเรายิ่งไม่เข้าใจใช่ไหมเรามาดูโจทย์กันดีกว่าครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ ผลการสอบคณิตศาสตร์นะครับปลายภาคปลายภาคนะครับพบว่าอัตราส่วนของคะแนนสอบของปิติต่อมนตรีนะครับเป็นสามต่อสี่ในขณะที่ของมนตรีต่ออรชรเป็นห้าต่อหกนะครับแสดงว่าตอนนี้ถ้าเราพูดถึงนะครับเป็นแบบนี้ครับ จะกลายเป็นว่าถ้าเราเขียนจะกลายเป็นปิติถูกไหมครับปิติต่อมนตรี ปิติต่อมนตรีคือสามต่อสี่นั่นเองในขณะที่มนตรีต่ออรชรเป็นห้าต่อหกเห็นได้ว่าเราสามจริงๆเราสามารถเขียนร่วมกันเลยเป็นสามคนได้นะครับแต่เราไม่สามารถเขียนได้ในกรณีนี้เพราะอะไรเพราะว่าสี่กับห้านั้นไม่ใช่ตัวเลขตัวเดียวกันไม่สามารถที่จะเอามารวมหรือเอามา merge เอามารวมกันได้นะครับเอามาประสานรวมกันได้งั้นจึงมีวิธีครับตรงนี้ครับปิติกับมนตรีเนี่ยเป็นสามส่วนสี่แสดงว่านั่นก็คือ มันคือสามส่วนสี่ถูกไหมฮะ จะกลายเป็นสามส่วนสี่ในขณะที่มนตรีกับอรชรนะครับนั่นก็คือห้า ส่วนหกนั่นเองนะครับจะเป็นห้าส่วนหกนั่นเองคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะเขียนให้ร่วมให้ร่วมกันหรือรวมกันแบบอย่างนี้แสดงว่าเราต้องเอาของมนตรีให้เท่ากันถูกไหมครับงั้นสี่กับห้าทำยังไงให้สี่กับห้าตัวนี้มันเท่ากันนั่นก็คือการหาคอรนอนั่นเองซึ่งสี่กับห้าคอรนอคือยี่สิบถูกไหมครับงั้นพอเป็นยี่สิบปุ๊บเราจึงทำทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะครับข้างบนและข้างล่างหรือพูดง่ายๆคือทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังเนี่ยนะครับให้ทำเป็นให้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวหลังเป็นยี่สิบนั่นก็คือคูณยังไงก็ได้เข้าไปนะครับอย่างตรงนี้สี่ตรงนี้ก็ต้องคูณห้าเมื่อสี่ตัวนี้คูณห้าเนื่องจากเป็นอัตราส่วนซึ่งกันและกันแสดงว่าตัวหน้าตัวนี้ก็ต้องคูณห้าด้วยงั้นตรงนี้คูณห้าตัวนี้คูณห้าเลยกลายเป็นสิบห้าส่วนยี่สิบในขณะเดียวกันห้าคูณหก ห้าตัวนี้นะครับเราต้องพิจารณาตัวหน้านะครับห้าตัวนี้นะครับทำให้เป็นยี่สิบคือต้องคูณสี่เข้าไปดังนั้นหกก็ต้องคูณสี่ตามไปด้วยกลายเป็นยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ปรากฏว่าของมนตรีตอนนี้กลายเป็นยี่สิบทั้งคู่เหมือนกันแล้วเราจึงสามารถเขียนให้เป็นอัตราส่วน ทั้งสามตัวได้กลายเป็นของปิติของมนตรีและของอรชรคือสิบห้า ยี่สิบต่อยี่ต่อยี่สิบแล้วก็ต่อยี่สิบสี่นั่นเองโอเคนะครับ คราวนี้ในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าหอประชุมแห่งหนึ่งกว้างต่อยาวเป็นห้าต่อแปดครับในขณะที่สูงต่อยาวเป็นสามต่อสิบคราวนี้เราต้องระวังตัวดีๆนะครับคือกว้างตรงนี้นะครับมันคือห้าถูกไหมครับ อ่ากว้างต่อยาวคือห้าต่อแปดถูกไหมครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นสูงต่อยาวเป็นสามต่อสิบเขาเอาสูงขึ้นก่อนครับแต่เราอาจจะเขียนอัตราส่วนให้มันเป็น สูงต่อยาวอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราต้องเขียนเป็นยาวต่อสูงเพราะว่ามันจะได้เข้ากันได้งั้นต้องเป็นกลับกันนั่นเองคือสิบต่อสามถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้แปดกับสิบตัวนี้มันเป็นตัวเลขเดียวกันนั่นเองปรากฏว่าแปดกับสิบเมื่อหาคอรนอแล้วนั่นก็คือต้องเอาไปคูณห้านะครับให้ได้สี่สิบนั่นเองดังนั้นตรงนี้จับคู่ตัวนี้ก็ต้องเอาไปคูณห้าทั้งตัวหน้าและตัวหลังเลย จะได้เป็นยี่สิบห้าต่อสี่สิบในขณะเดียวกันตัวหลังตัวนี้ก็ต้องไปคูณอะไรให้ได้สี่สิบครับก็ต้องคูณสี่นั่นเองงั้นก็จะกลายเป็นสิบคูณสี่กับสามคูณสี่นั่นเองกลายเป็นสี่สิบส่วนสี่สิบต่อสิบสองงั้นตอนนี้จะกลายเป็นยี่สิบห้าต่อสี่สิบแล้วก็สี่สิบต่อสิบสองแบบนี้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจึงเขียนรวบลัดไปเลยนะครับกลายเป็นยี่สิบห้าต่อสี่สิบต่อสิบสองนั่นเองโอเคไหมครับเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับต่อไปครับคราวนี้ในหน้าที่สิบแปดนะครับเขาจะบอกไว้ว่าต่อไปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรก็ตามนะครับที่ แบบนี้อ่าอย่างนี้นะฮะถ้าเป็น A ต่อ B เขาบอกว่าจะกลายเป็น เอ เอ็ม ต่อ บี เอ็ม พูดง่ายคือถ้าเกิดเรามีตัว M นะครับมีตัว M ตัวใดตัวหนึ่งคูณเข้าไม่ว่าจะเป็นตัวแรก นี่นะฮะ A ต่อ B ไม่ว่าจะเอา M เข้าไปคูณตัว A หรือจะเอา M เข้าไปคูณตัว B คูณแล้วจะต้องคูณทั้งตัวแรกและตัวหลังเลยเช่นถ้าคูณตัว A ก็ต้องคูณตัว B ด้วยถ้าคูณตัว B ก็ต้องคูณตัว A ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจึงจะทำได้นั่นเองนะครับโอเคไหมครับงั้นจะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของต่อไปนะครับใน อันต่อไปที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของสัดส่วนนั่นเองเรื่องของสัดส่วนนะครับเขาบอกว่าสี่ต่อห้าเท่ากับแปดส่วนสิบมันคืออะไรกันแน่สัดส่วนคืออะไรเขาบอกว่าสัดส่วนนะครับในตามหนังสือบอกไว้ว่าประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนเราจะเรียกว่าสัดส่วนพูดง่ายๆคือเรามีอัตราส่วนหนึ่งสมมุติว่าสามต่อสี่ครับ แล้วเราก็มีอัตราส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือเก้าต่อสิบสอง สองตัวนี้ถ้าเราจับขึ้นมาเท่ากันเราจะเรียกว่าสัดส่วนทันทีโอเคไหมครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับข้อที่หนึ่งเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับในเรื่องของสัดส่วนเช่นสี่ส่วนเจ็ด เท่ากับ สี่ ส่วนสามสิบห้าเรากำลังจะหาค่า c ครับในการหาค่า c นะครับถ้าเกิดเห็นว่ามันจับมาเท่ากันแบบนี้นะครับให้เราทำการคูณไขว้หรือเราจะทำคูณให้มันคูณทั้งเศษและส่วนให้มันเท่ากันหรือจะหารทั้งเศษทั้งส่วนให้มันเท่ากันก็ได้ในกรณีนี้นะครับเนื่องจากเป็นสี่ส่วนเจ็ดอีกตัวหนึ่งเป็น c ส่วนสามสิบห้าแสดงว่าเราจะต้องทำส่วนให้กลายเป็นสามสิบห้าการที่จะทำส่วนให้กลายเป็นสามสิบห้าได้นั้นนะครับเจ็ดต้องคูณห้าดังนั้นถ้าเจ็ดคูณห้า สี่ก็เลยต้องคูณอะไรด้วยครับคูณห้าตามไปด้วยถูกไหมครับนั้นจะกลายเป็นยี่สิบส่วน สามสิบห้านั้น ยี่สิบ ส่วน สามสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ c ส่วน สามสิบห้า ส่วนเท่ากันเศษก็ต้องทำไมกันด้วยครับเท่ากันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ยี่สิบ จึงเท่ากับ สี่ นั่นเองจึงเป็นไปตามนี้นี่คือเรื่องของสัดส่วนนั่นเองนะครับ ในการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องสัดส่วนส่วนใหญ่นะครับเราก็จะแปลงในเรื่องของการแปลงโจทย์ให้ได้นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวอย่างที่ห้านะครับหัวใจของนักเรียนนะครับคนหนึ่งเต้นหกครั้งในทุกๆห้าวินาทีถามว่าถ้าจะเต้นกี่ครั้งในเวลาหนึ่งนาทีนะครับอันดับแรกเริ่มต้นเลยให้ x เป็นจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจนั่นก็คือหกสิบวินาทีนะครับอัตราส่วนของจำนวนครั้งที่หัวใจเต้นต่อวินาทีเนี่ยเป็นหกต่อห้าถูกไหมครับหกต่อห้าแต่ห้านี้เป็นหน่วยวินาทีนั่นเองถูกไหมครับงั้นอัตราส่วนใหม่คือ x ต่อหกสิบเห็นไหมฮะ x ต่อหกสิบและก็จะต้องมีค่าเท่ากับอัตราส่วนการเต้นของหัวใจปกติเลยนั่นก็คือหกต่อห้านั่นเองงั้นถ้าเกิดเราทำห้าตัวนี้ให้กลายเป็นหกสิบก็คือต้องคูณสิบสองถูกไหมครับหรือเราจะทำอีกในแง่หนึ่งก็ได้หกสิบตัวนี้เราเรียนเรื่องสมการแล้วถูกไหมครับหกสิบตัวนี้หารอยู่เราก็ต้องทำเป็นคูณทั้งสองข้างพอคูณทั้งสองข้างปุ๊บหกสิบก็จะตัดตัดหกสิบเหลือคูณตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบสองนั่นเองงั้น x จะเท่ากับเจ็ดสิบสองนั่นเองโอเคไหมครับแสดงว่าเจ็ดสิบสองครั้งต่อหนึ่งนาทีนะครับครับเดี๋ยวเทปต่อไปนะครับเราจะมาเรียนในเรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของ เรามาดูกัน ในเรื่องของหน้าที่สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่นั่นก็คือเรื่องของร้อยละนะครับซึ่งมีความสำคัญมากเลยในชีวิตประจำวันของเรานะครับเราจะเจอร้อยละทั้งในม หนึ่ง และม สอง เลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเดี๋ยวเราไปเจอกันในเทปต่อไปครับ